เรามาดูวิธีหั่นปลาบึกกันนะครับ หั่นปลาบึกเป็นชิ้นเอาไว้แกงเอาไว้ผัดนะครับผมมา เนาะเริ่มแรกตัดหางนะครับ นี่นะครับ เราก็ตัดครีบล่างเนาะ แล้วก็ตัดครีบหลังเนาะ อ่า มาแล้วคราวนี้ก็ตัดหัวมันออกเนาะวิธีเนาะวิธีตัดหัวปลาบึกเหมือนปลาสวายครับนี่นะครับ แล้วเราก็พลิกมาแบบนี้ อ่าระวังบีแตกด้วยนะครับนี่นะอย่างนี้นะครับ อ่านี่ แล้วเดี๋ยวเราก็มาหั่นชิ้นกันนะครับผม มา มาดูวิธีหั่นชิ้นปลาบึกกันนะครับพี่พี่จ๋านี่นะครับ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะครับกำลังดี นี่ครับเอาไว้แกงเอาไว้ต้มยำ นี่ประมาณนี้พี่สวยๆนะครับนี่ชิ้นประมาณนี้พอ อ่าเนาะอีกชิ้นหนึ่งเผื่อเอาไปทำเมนูอื่นนะครับผมนี่นะครับวิธีหั่นชิ้นปลาบึกนะครับผม เอาเรื่อง